จะเลทให้ ดูมิลินสวยไหมดูน้ำพุ มิลินดูน้ำพุมิลิน น้ำพี น้ำพีโอ้ยเนาะ ตั้งแต่มาคุยยาวเลย จะสองชั่วโมงแล้วเนี่ย น้ำพุมิลิน น้องมิลินดูน้ำพุ น้ำพุกลางบึง ของประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นน้ำพุกลางบึง โอ้ สวยสิจริงน้องสาว งามแต่แต่เห็นไหม ดูเมืองไปครึ่งหนึ่งดูน้ำพุไปครึ่งหนึ่ง นู่นตรงเมืองนั้นเป็นสถานีรถไฟ สถานีรถบัส สถานีรถทัวร์ สถานีรถแท็กซี่ โอ้ยมีปะทะ ไล่ไม่หมด นู่นตรงในเมือง กลางเมืองใหญ่ รถเยอะมากนะกลางเมืองใหญ่ เดี๋ยวสักวันจะ เดี๋ยวสักวันจะไปถ่าย เดี๋ยวจะมาถ่ายอ่ะ ข้างในสถานีรถไฟให้ดูนะ สถานีรถไฟมีหลายสายมาก สวยไหมคะ แคปไว้ แคปไว้ลงคลิป บันทึกไฮไลท์ไว้ลงคลิป สวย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  ดูน้ำพุ ดูน้ำพุจบแล้ว ดาก็ จะเดินไปที่รถ ไปหัว ไปดูหัว พาเพื่อนไปดูหัว อ่า รถ หัวรถไฟ หัวรถจักรอีกรอบหนึ่ง แล้วดาก็จะกลับ อันนี้ก็สองชั่วโมงแล้ว เบาคำล่าสวยไหมน้ำพุ สวยไหมนี่ นี่ น้ำพุครึ่งหนึ่ง ดูเมืองครึ่งหนึ่ง ดูในเมืองครึ่งหนึ่ง สวยสีเขาเล่นสีสวยมาก รอบนี้นานมาก สงสัยจะ รอบสุดท้ายมั้งเนี่ย สองทุ่มรอบสุดท้ายดิ สวยไหมคะ อ่า มาดูครั้งนี้อีกค่ะ มาดูฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง ดูในเมืองอีกฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง แล้วก็ดูน้ำพุอีกฝั่งหนึ่ง ดูกะ ดูค่ะ สวยบ่ สวยงาม จบแล้ว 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 เดี๋ยวดาพา ดาดีครับ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวดาพาไปเดิน เดินไปดูหัวรถจักรจักร แล้วก็ดาก็จะกลับนะ อ่า หัวรถจักรอยู่ตรงที่ลานจอดรถ ดาจอดรถไว้ตรงนี้ หัวรถไฟรถจักร เอ่อ อ่ะ เดี๋ยวข้ามถนนก่อน หัว หัวรถไฟรถจักรเป็น เป็น เอ่อ รถ หัวรถไฟสมัย สมัยก่อน เขาใช้ หัวรถไฟสมัยก่อนเขาใช้ เอ่อ เขาใช้อะไรนะ เขาใช้ถ่าน สมัยก่อนเขาใช้ถ่าน ไม่ใช่ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้า นี่เห็นไหมคะ โอ้โชโชโชมืด ตรงนี้มืด เห็นไหม เห็นไหม นี่หัวรถจักร เห็นบอกคะ หัวรถจักร หัวรถจักร นี่รถไฟ รถไฟ หัวรถจักรนะ มีแต่หัวมันนะ เขามาตั้งโชว์ไง นี่ มืดตึ๊บตรงนี้ นี่เห็นไหม นี่เป็นหัวรถจักร สวยไหม หัวรถจักร หัวรถจักร โอ้ย ร้อนร้อนร้อน ดูรถไฟกันเสร็จเดี๋ยวดาลงไลน์นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณสติกเกอร์ทุกดวง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมดานะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดาขับรถกลับดาไม่ ไม่ไลฟ์ไปหรอก ไลฟ์ก็ได้ แต่ว่าถ้าเราอยากได้ชั่วโมงเรา รถ เราขับรถไปเราเราก็ไลฟ์จะส่งตาเรา สายตาเราจะเสีย ไปแล้วนะคะ